สวัสดีค่ะ มาเจอกันตอนเย็น บีกำลังเข้าครัว ขอตั้งอันนี้กัน โอเค บีกำลังจะเข้าครัวค่ะ คือ เมื่อคืนเนี้ยดู YouTube ดูไปดูมา เฮ้ย เห็นเขาทำไอเนี่ยค่ะ ห่อหมกปลา คือแบบบีอยากกินมากเลย แล้ววันนี้ก็เลย เมื่อวานนี้ก็เลยไปซื้อปลามาไว้ละ แล้วก็ได้เป็นปลาแซลมอนมาแบบนี้ เพราะปลาอย่างอื่นมันคือแบบทำห่อหมกไม่ได้ค่ะ คือหมายถึงว่าคือมันไม่ใช่ มันไม่มีปลาช่อนแบบบ้านเราอะบีก็เลยต้องใช้ปลาแซลมอนแทน เดี๋ยวบีขอเอียงไอ้นี่กล้องลงไปนิดนึงจะได้เห็น นี่ดีกว่าไหม จะทิ่มไหมเนี่ย โอเค เนี่ยค่ะ มาแล่ปลาแซลมอนกันเลยดีกว่า บีอยากได้หัวมันด้วย บีจะเอาหัวมันด้วยนะคะ ตัดเลย เหมือนเดิมค่ะ มีดคมๆ ทำห่อหมกปลา เดี๋ยวบีจะบอกสูตรอีกทีนึง เมื่อกี้บีผสมไอ้นั่นเสร็จแล้ว ไอ้อะไรนะ พริกแกงอะค่ะ ผสมเสร็จแล้ว นี่ไง ประมาณนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง คือเรียบร้อย นี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ถุงมือ ปลาตัวนี้บีก็เหมือนเดิมค่ะ บีชอบซื้อปลาแซลมอนมาเป็นตัวมันจะถูกกว่า เนาะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะกี่ยูโร9ยูโร44ถูกด้วยกิโลละ699ค่ะ ถูกดี โอเค แล้วบีก็จะมาตัดช่วงหัว แล้วก็อันนี้ด้วย ขอตัดครีบมันออกก่อนเนี่ยค่ะ ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดก้าง ไอ้ส่วนนี้บีก็ใจนี่เหมือนกันนะ บีชอบกินอะส่วนก้างใช่ปะคะ คือคนไทยอาจจะชอบ นี่ ได้แล้ว แล้วก็หัวจริงๆอยากจะผ่าครึ่งแต่มีดมันแบบผ่าไม่ได้ไง ก็เลยไม่เป็นไรก็เอาทั้งหัว แล้วก็อันนี้ก็มาเฉือน เอาเฉพาะเนื้อ เฉือนเอาเฉพาะเนื้อ เพราะว่าอันนี้บีอยากจะทำชิ้นใหญ่บีก็เลยโอเคถ้างั้นตัดครึ่งเลยละกันแล้วก็ แล้วเฉพาะเนื้อ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นใส่หนังไปด้วยเปล่าแต่บีทำบีไม่เคยใส่หนังอะ เอาออกหมดเลยอะ นี่ แต่ตรงก้างตรงนี้ไม่ต้องเอาออก ก็คือทำเป็นชิ้นใหญ่ไปเลย นี่ชิ้นใหญ่แบบนี้เลย โอเคถ้างั้นนะบีขอทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ
Mistähän tää wasabi on kotoisin?
โอเคค่ะ ส่วนโก ซิตี้มาร์เก็ต โอเคค่ะมาดูต่อเลยแล้วก็ บีหั่นปลาเสร็จแล้วนี่นะคะอันนี้มันเป็นน้ำพริกแกงนะคะพริกแกงที่บีใส่น้ำกะทิใส่กะทิไปแล้ว1กระป๋องเป็นกะทิกระป๋องนะคะ แล้วก็ น้ำปลา น้ำตาลแล้วก็ รสดีนิดนึงค่ะพี่ชอบใส่รสดีนิดนึงก็แค่นี้ค่ะ แล้วก็เขียวๆนี่ก็จะเป็นใบ อะไรนะ ลิเมเลตีด้วยนะคะอะไรอะใบมะกรูดค่ะใบมะกรูด นี่นะคะใบมะกรูดโอเคแล้วเดี๋ยวบีก็จะใส่ปลาไปเลย มาใส่ปลาไปเลยใส่ปลาลงไป ตอนนี้ 6:30ค่ะ ก็เข้าตู้อบประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะคะ ใส่ปลาลงไปเลย เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาคน คนให้มันเข้ากันแบบนี้ยูฮาโอ้โห นะคะคือมันแค่นี้ก็น่ากินแล้ว คือตอนที่บี ยังไม่ได้ใส่ปลาค่ะตอนที่ทำ พริกแกงค่ะบีก็ชิมแล้วนะมันก็อร่อยดีก็คือโอเคอะก็ชิมได้แหละพูดถึงแต่ตอนใส่ปลาแล้วก็ไม่ชิมแล้ว นี่นะคะ เสร็จแล้ว บีก็จะมีอันนี้ อันนี้มันเป็นผักกาดปะคะ หรือว่าอะไร ผักกาดขาวใช่ปะคะ ผักกาดกับกะหล่ำอ่ะ บีสับสนมากเลยตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงณปัจจุบันเนี่ยค่ะ บียังไม่รู้เลยอันไหนผักกาดอันไหนกะหล่ำ จริงๆนะคะบีแต่ว่าอันเนี้ยคาดว่าจะเป็นเขาเรียกว่ากีนากาเลยค่ะ ภาษาฟินเนี่ย อันเนี้ยกะหล่ำอะเนาะ ไม่ใช่ผักกาด อันเนี้ยค่ะ เนี่ยแหละ บีก็เอาไปลวกก่อนเนาะ เอาไปลวกก่อน แล้วก็มาลองนะคะ มาลองพื้นนะ แล้วก็ หลังจากนี้เราก็ตักใส่เลยนะคะ ตักใส่ไปเลย ไม่ต้องตักอะเทเลยแล้วกัน กระจายให้มันทั่ว นะคะ ก็กระจายให้มันทั่ว เพราะบีต้องลวกผักไอ้นี่ก่อน ไอ้ผักกาดใช่ป่ะ ผักกาดก่อน เพราะว่าอะไร บีเคยทำครั้งแรกเลยอะ สมัยนู่น บีไม่ได้ลวกผักอะค่ะ ไม่ได้ลวกผักกาดก่อน แล้วพอบีใส่ไปที่แบบอย่างเงี้ย ไปใต้ก้นอย่างเงี้ย คือมันไหม้อะค่ะ ตามขอบเงี้ย ตามขอบที่มันมีผักกาดอะ มันไหม้ บีไม่รู้ไง ก็คือลองผิดลองถูกมาอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็แบบโอละ สูตรนี้คือสูตรบีเลยนะเนี่ย สูตรบีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวบีจะเขียนสูตรไว้อีกทีนึงแล้วกันเนาะ ที่ใต้วิดีโอเนี่ย เดี๋ยวบีลงแล้วก็เดี๋ยวบีจะเขียนสูตรไว้ให้ เผื่อมีใครสนใจไง ดูเหมือนจะยากเนาะ ไอห่อหมกอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันง่ายมากเลยนะ อ้าว แล้วบีก็ลืมเปิดไอ้นี่ เปิดตู้อบนะคะ แป๊บ เปิดตู้ก่อน บีเปิดตู้อบไปที่ 230 นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่นี่อะไรนะ ปิดฟอยล์อะค่ะ ฟอยล์ปิดด้านบน ฟอยล์ปิดด้านบน นี่เรียบร้อย แล้วก็บีก็มีพริกอ่ะ อันนี้ไม่ใช่พริกชี้ฟ้านะคะ มันเป็นพริก อย่างที่เคยให้ดูค่ะ มันเป็นพริกของสเปนที่ซื้อมาจากประเทศสเปนน่ะ คือเผ็ดมากอ่ะ เผ็ดกว่าพริกชี้ฟ้าบ้านเราอีกอ่ะ แล้วเดี๋ยวพอมันสุกใช่ปะคะ เดี๋ยวเบียร์มาโรยหน้าอีกทีนึงให้มันแบบเพื่อความสวยงามอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีใบมะกรูดอะค่ะ โรยหน้าอีกทีนึงตอนที่มันสุกแล้ว โอเค ช่วงนี้เราก็ไม่มีอะไร เราก็รอตู้อบนะคะ นี่เขามีอะไรมาให้ดูด้วยแหละ อยากกินใช่ไหม บีไปร้านก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะ บีไปซาวน่าบ้านพักร้อนใช่ปะคะ แล้วก็ได้ไปแวะร้านอะไรนะ ร้านเยอรมันนะคะ ที่เขาเรียกว่าลีดอะ ที่ร้านลีดอะค่ะ ก็ไปเจออันเนี้ยมันจะมาบ่อยมากเลย บีชอบกินสามีบอกบีบีเมื่อกี้ฉันเจอลิ้นจี่ตรงนู้นด้วย ก็เลยเดินไปดูว่าเออโอเค ก็เอามาแค่นี้ก็พอ ชอบหวานมาก สามีบีชอบใส่กางเกงนี่มากเลย ลายดอกอะ ลายดอกซื้อมาจากประตูน้ำค่ะไม่ใช่แถวเสาวรีอะค่ะ แถวเสาวรี ตัวละ250ก็คือเขาทำงานที่บ้านนะคะก็ เอามาใส่ ในบ้าน หอม หอมอร่อย โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวรอปลาก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวสุกแล้วบีมาให้ดูอีกทีนึงบีที่บีใส่บีลืมบอกไปที่บีใส่ไอ้ที่ใหญ่ๆแบบเนี้ยเพราะบีไม่มีไอ้เนี่ย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีใบตอง ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพอที่จะแบบจะใส่ให้มันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยบีก็เลยแบบใส่อันใหญ่ไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ยทีเดียวพอเรากินเราอย่างเงี้ยแล้วค่อยเอาแบบ อะไรมาตักก็ได้อะไรเงี้ยคือมันก็โอนะพูดถึงอ่ะคือทำทีเดียวไปเลยอะไรเงี้ย แล้วนี้ก็คงจะกินประมาณ 2-3 วันค่ะ เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนด้วยถ้าเผื่อเหลือ โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ บีแวะมาบอกก่อน ที่บีใส่เครื่องแกงไปนะคะก็จะมีเครื่องแกงแดง2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะมี2หรือ3ช้อนโต๊ะแล้วแต่ปลาถ้าปลาเราเยอะเราก็ใส่เยอะ <coughs> ก็ดูจำนวนปลา พริกแกงแดง แล้วก็จะมี น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ รสดีนิดหน่อยแล้วก็กะทินะคะกะทิบางคนก็จะแยกหัวไว้เนาะแล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าแต่ว่าแป้งข้าวเจ้าบี ไม่ได้เอามารวม ในตรงนี้นะคะเพราะว่าบางคนเขาจะแบบ ทำแบบหยอดหน้ามันอะแต่บีไม่ทำอะก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากจะหยอดหน้าอะไรเงี้ยก็เอาแป้งข้าวเจ้ากับกะทินะคะที่เราแยกไว้นิดเดียวอะ เอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วก็ให้มันเวฟนิดนึงให้มันแบบเหลวตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มาหยอดข้างหน้าได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบตกแต่งด้วยแบบพริกด้วยอะไรเงี้ยนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะก็มีอยู่แค่นี้ละแล้วก็ไข่ไก่อย่าลืมไข่ไก่ ไข่ไก่บีใส่2ฟองนะคะ 2-3 ฟองแล้วแต่ส่วนมากบีก็ใส่2ฟองแหละพูดถึงพอปลา1ตัวอะไรเงี้ย โอเค แค่นี้ละเดี๋ยวมาดูตอนที่มันสุกกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ระหว่างที่รอร้อนมากบีต้องไปถอดเสื้อไม่ไหวไม่ไหว คือในบ้านตอนนี้ร้อนจริงๆระหว่างที่รอ เราก็มา เนี่ยขอเขย่าขวดกัน อันนี้บีได้มาจาก สามีค่ะซื้อมาจากโปแลนด์เขาไป ประชุมที่โปแลนด์ก็ซื้อมาฝาก นี่ได้ยินเสียงน้ำแข็งแตกปะเอ่ย เมื่อกี้จริงๆแล้วอะบีเอาไอ้นี่ออกมาแล้วล่ะปลาออกมาดูค่ะแต่น้ำมันท่วมเลยคือมันกำลังจะสุกได้ที่ค่ะ คนนี้ก็เหลือแค่นี้ละ เมื่อกี้ไปบ้านแม่ย่ามาเตรียมอุปกรณ์ดูไปบ้านแม่ย่ามาแล้วได้ มาอีกขวด ก็คือเหมือนกันนะคะเป็น อะไรอะ เป็นครีมอะค่ะเป็นเหล้าครีมเหรอเนี่ยค่ะ คือน้ำท่วมเลยตอนเนี้ยแต่ก็ใกล้ละ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะได้ชิมแล้ว รอรอรอ ง่ายๆเสร็จแล้วเดือดปุดๆเดือดปุดๆมันเป็นอะไรที่แบบ บีไม่รู้จะเอายังไงเดี๋ยวก่อน เอากล้องมาอย่างงี้ดีกว่าบีอยากให้ดูจริงๆนี่เลย เห็นไหมคือมันน่ากินมากเลยเดี๋ยวบีขอตักก่อนแล้วกันถ้างั้นเนี่ย ตักก่อนตักก่อน ข้าวหุงเมื่อเช้าค่ะเพิ่งจะอุ่นเสร็จเมื่อกี้ บีขอตักก่อนแล้วกัน ตอนเย็นกินข้าวนิดเดียว นี่แล้วก็ ค่ะ มันแบบ เนี่ยมันน่ากินมากเลยอ่ะ ตรงหัวอยู่ไหนอ่ะ กินตรงครีบมันดีกว่า บีขอชิมก่อนนะ บีก็ว่าลืมอะไรนี่ไง พริก พริกพริกโรย แต่เผ็ดมาก สีสันนี่แบบ ฟุดๆ นี่นะคะหลังจากที่โรยพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่ง ว้าว คือมันน่ากินมากเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะ นี่